บัวงามชูดอกออกบานสวัย ดอกโยนอ่อนไกวพริ้วใบขยับขยม เขียดน้อยครางออดเห็นมันไล่กอดกันกลม ตะวันก็หลบดวงจมหลังดงผักขมสองทุ่ม วัวควายลูกอ่อนถูกต้นถูกตามย่ำโคลนย่ำน้ำเห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม แววกลองย่ำคำเสียงดังต่ำต่ำตุ้มตุ้ม ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาซุมกองไฟไล่ยุง แอบมานั่งพิงหลังแนบชายตะลิ่ง เพลงรักอ้อยอิงลอยมาจากท้ายทุ่ง ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแข็งใจมานั่งตบยุง ร้องเพลงอวดป้าอวดลุงทำไม ต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง ลมรอยชอยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริงๆลมอายคำนี้เงายิ่งหอบใครมาทิ้งสักคนสิลม ลมรอยชอยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลม เหมือนลมจูบคนจริงๆลมอายคำนี้เงายิ่ง หอบใครมาทิ้งสักคนสิลม
สวนกุหลาบวิทยาลัยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆ โอ
สวัสดีค้รับ
สวยงามมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
อ้าวแล้วสาวๆใส่งอบผมหายไปไหนหมดแล้ว
กลับบ้านนอกหมดแล้ว
เหรอครับ
แปลงกายไปละ
โอ
โอ้้ นี่ แนะนำตัวเลยค่ะนักร้อง
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงพลอยไพลินกลมเกลี้ยง อายุ สิบสาม ปี กำลัง เรียนอยู่มัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ
มาครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตอนร้องต้องลืมไปหมดทุกอย่างอะค่ะต้องนึกถึงเนื้อเพลงแล้วก็
อืม
ฟีลในการร้อง
ค่ะ แล้ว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 ตอนนี้ล่ะคะ
โล่งค่ะ
โล่งสบายเนาะ
อืม ครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะน้องพลอย
ขอบคุณครับน้องพลอยครับ อ่าดอกไม้ไปด้วยลูก
อ่าทีนี้
ใครได้ยินเหมือนเหมือนเขาเปล่า
ได้ยินอะไรครับ
เพไม่ร้องอะไร
ก่อนที่ ก่อนที่น้องจะร้องอ่ะเป็นดนตรีมาจะมีเสียงไก่ขันน่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าเห็นมีแต่แมงปอบิน
เออแล้วไก่ไปไหน
เลยงงว่าไก่อยู่ตรงไหนโอ้
อ๋อนี่ไงไก่
มีไก่มีมีควายอยู่บนนี้ด้วย
อ๋อ
มีเคียว
โอ้โห โอ้ครบ
มีไก่มีโอ้บรรยากาศท้องทุ่งอยู่บนศีรษะน้องทั้งนั้นเลย
ค่ะ
แล้วแล้วคนที่ทำเสียงอะ
เออเสียง เสียงพี่อู๊ด
อ้าวไอ้อุดมาดิอุด
อ๋อพี่อู๊ด
โอ้ยให้หาตั้งนานมามามา
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายทวีศักดิ์สิริแสงจันทร์นะครับ ชื่อเล่นชื่ออูดอายุ สิบหก ปีครับ
ค่ะ
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ครับ
เสียงไก่เป็นยังไงครับ
ปี
ก็ เดี๋ยวจะเป่าให้ดูครับ
อย่าบอกนะว่าเสียงไก่มาจากไอ้ไอ้ไอ้ท่อ พี วี ซี
ครับผม
อ้าวจริงอ่ะ
ใช่ครับ
ไอ้นี่ลิ้นปี่ไม่เหรอ
ก็ ใช่ครับใช่
อ้าว
เนี่ย
เดี๋ยวเป่าให้ฟังครับ
อ้าวไก่ไก่ขัน
อ่ะ ไก่ไก่ครับ
ไก่ขันนะครับ
ไอ้นี่ตัวผู้ตัวเมียพี่
ไก่ตัวเมียบ้านแกเหรอขันอ่ะ จะบ้าแล้วก็ไก่ตัวผู้อยู่แล้ว บ้าอ้าวแล้วไก่ร้องอะไก่ร้อง
โอ้ ไก่เป็นหลอดลมอักเสบ
ไก่ อ่าขึ้น
อ่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่อู๊ดก่อน
ขอบคุณขอบคุณพี่
อ่าพี่อู๊ด
ขอบคุณพี่อู๊ดครับ
อู๊ด
ขอบคุณ
สร้างสรรค์นะ
แข่งขันถึงปีที่ห้าแต่ว่าเขาเพิ่งจะมาปีนี้อ่าเขาซุ่มดูอยู่นะคะขอเสียงตบมือให้โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตค่ะ
ก็ซุ่มดูไง
และขอเชิญนะคะโรงเรียนเทศบาลสี่หนองแคอนุสรณ์จากจังหวัดสระบุรีขึ้นบนเว